ลงไปในป่าแล้วนะคะเพื่อน
ค่ะเราจะไปสำรวจป่ากันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
ไปหาเพื่อนของคนนี้ค่ะ
ก็
เพื่อนเพื่อนใครคะ
ค่ะ
ช้างช้างหรือหมูคะ
เขาจะพูดยังไง
ช้างเผือกค่ะช้างเผือกไม่ใช่นะคะเราจะไปหาชะนีนะคะซึ่งแปลงเพศมาเรียบร้อยแล้วคือคนนี้นะ เราจะไปหาหมูป่านะคะวันนี้หาเพื่อนให้กับเพื่อนนะคะมันก็ไม่แปลกนะคะ
ค่ะ มาไม่แปลกนะคะที่เราจะไป ฉายาของเขาคือหมูซีพีค่ะฉายาของเขาคือหมูซีพี
คนนั้นเหรอคะคนนั้นคนไหนคะเสื้อสีน้ำเงินเหรอคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
พูดถึงเรื่องชะนีอยู่นะคะเพื่อนๆตอนนี้เราต้องไปหาชะนีหาเพื่อนให้กับผู้หญิงคนนี้นะคะ
เราจะไปหาของแปลกนะคะพอดีเราพบชิ้นส่วนนี่นะคะพบคนนี้ชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งแล้วเราเราจะไปหาเพื่อนให้เขา
เราพบซากฟอสซิลค่ะ
เออระวังลิงตกใจ
อันนี้คือระยะทางที่เรา
เฮ้ยดู
ภาษาบ้าน
ดูไม้ค่ะ
สวยไหม
อันนี้คือระยะทางที่เราจะเดินป่าไปนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระยะทางมันไกลแค่ไหน
เจออะไรบ้าง
ไม่รู้นะคะว่าทางข้างหน้ามันจะมีอะไรบ้างเราก็
เราไปอะไรบ้าง อะไรบ้าง
ค่ะตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
เริ่มจะเห็นแล้วค่ะเห็นศาลาแล้วค่ะ
ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะคะ
ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรนะคะ
สัตว์ดึกดำบรรพ์ค่ะ เราพบอะไรอ่ะดู
เราจะสัตว์เป็นตำนานค่ะเราเพิ่งพบ วันนี้นี่เอง
เอ้า
เราเห็นของแปลกชิ้นหนึ่งนะคะอยู่ข้างหน้านะคะเป็นผู้ชาย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เป็นผู้ชายที่ไม่มีตัวตนนะคะเป็นก้อนหินนะคะ
ไหนคะไหนคะ
ตบไม่เจ็บนะคะตบไม่เจ็บนะคะ
ไหนคะไหนคะขอดูหน้าหน่อยค่ะขอดูหน้าหน่อยค่ะ
อ๋อเป็นหินค่ะเขาเขาขยับไม่ได้นะคะเขาตบไม่เจ็บนะคะ
อ๋อ
ตบเลยปีค่ะยี่นี่ โอ้โอ้ค่ะ ยี่มู
ตอนนี้ ไม่แม่ร่วง
นะคะตอนนี้ก็มาไกลแล้วนะคะตอนนี้ก็ว่าข้าพเจ้าจะปวดที่
เฮ้ยลงลงลงเน็ตเลยนะเว้ย
เฮ้ย
พูดคำไม่สุภาพอ่ะ
นี่
เอาเมื่อกี้นะคะหมูซีพี
เรานะคะ
เมื่อกี้นะคะหมูซีพีก็บอกว่าหมูซีพีปวดขี้นะคะ
ไม่ใช่เรานะคะไม่ใช่
นี่แหละค่ะเสื้อสีน้ำเงิน
เราก็ออกมาจากป่าจนได้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราถึง
ตอนนี้เราออกจากป่าแต่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของบุรีรัมย์
ผู้หมาย ที่นี่คือที่ไหน
เราก็ยังงงๆกันอยู่นะคะตอนนี้ก็กำลังออกจากป่ามา รถใครไม่รู้เหมือนกันนะคะเราก็เดินมาเจอ
แล้ว
เหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเรา
เป็นอะไรที่พิเศษ
รู้สึกว่าเหมือนเราจะได้เข้าเมืองแล้วเพราะว่าเจอรถมอเตอร์ไซค์แล้ว
เย้เราจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
แต่เราจะไปทางไหนต่อตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ
มันต้องขึ้นไปข้างบนอีกเปล่าแล้วก็ลงไปทางนู้น
ออกมาจากป่าพบถนนคอนกรีตมันเป็นอะไรที่พิเศษที่สุดเลยค่ะ
ร้องเพลงดี
มาถึงสระน้ำที่หนึ่งแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนเขียวมากสวยมาก
ค่ะ นี่ดูเหมือนจะเออเป็นแถวบ้านเราเลยนะสระบ้านเรานะคะประมาณนี้นะคะเจาะ
เขาเรียกว่า อะไรนะ กรีนค่ะ นี่พี่น้องกรีนเขียวอย่างเกาะแหนะ
อ้าว
จอกจอกแห
ค่ะค่ะ วันนี้พวกเราก็ว่าจะร้องเพลง
วันนี้
เย้ เพลงอะไรไม่รู้เดี๋ยว
อืมเราไม่รู้ต้องติดตามดูนะคะว่าเราจะร้องเพลงอะไรใช่ไหมคะ
ให้เดี๋ยวเมเล่ค่ะเมเล่ เราจะใช่ค่ะ
ค่ะ
เชิญฟังได้เลยนะคะ
ค่ะ
สามสี่
แต่ไม่มี
แต่ไม่มี
อย่าเดินเร็วดิ
ไม่มี
เดี๋ยวจะเอาระยะให้ช้าๆมาเลย
แต่ก็มันไม่มีวันหนึ่งในรอบปีโชคดีที่ได้เจอสถานะฉันตอนนี้น่ารักอยากเห็นว่าวันว่าโสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แกเล่นละลายหายตัวฉันก็อำฉันน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้ จะเอาไงก็ไม่มาเอาไงน่าจะรีบไปเข้าตายปล่อยไว้จะเสียของ
ไม้ค่ะไม้ค่ะ
เรามีแดนเซอร์เลยนะคะ
แต่ต้องมีใครคิดจะชอบกันต้องจะ
เรามีแดนเซอร์ด้วยนะคะตอน
เรามีไม้จิ๋วค่ะคนละอัน
คิดว่านั้นแต่มันไม่มีฉันเชื่อว่ามีบัดนาวนี่แหละคือเวลาของไม่ต้องนุ่มนุ่มมองโอกาสทองและใสใส จีบได้ไปฉันตายแล้วก็ไปสบายแล้วบอกเราไม่สนใจ
ไม่มีเด็ก อันนี้
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายหมดรักกันมันยังไม่เจออาจจะยังร่าเริงหาทางกลับไม่ได้
เอาอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ฉันไม่ใช่จีบไฟว่าไม่มีคู่ใจให้รีบมาจับจอง ปากกาตรงนี้ใครคิดจะชอบกันก็ไม่จีบนั้นแต่ยังไม่มีช่องช่วงวันนี้บัดดาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องมาต้องมองมองโอกาสทองแบบใจ จีบได้ฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องมาสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
ค่ะจบไปแล้วนะคะ
สำหรับค่ะ
ต่อไปค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จะมีเพลงอีกหนึ่งเพลงมามอบคงคงจะไม่ใช่เพลงสุดท้ายของพวกเรานะคะเพราะว่าพวกเรา
ฝากกันนะคะใช่ ใช่ค่ะพวกเรา พวกเราจะร้องไปอีก
พวกเราจะร้องไปเรื่อยจนกว่าจะลงเขานะคะค่ะ
พวกเราเพลงเอ่อจะได้ค่ะ
วันนี้ก็เพลงอะไรไม่รู้
ขอเสนอเพลง
เพลงอะไรคะ
เพลงเพลงเพลงนี้เพลงนี้เหมาะกับอีปุ้ยนะคะ
เพลงอะไรคะเพลง
ค่ะจะทำอะไรค่ะรักรักมันมากค่ะรักมากค่ะคนเนี้ย
อ๋อ เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลองว่าอย่างไรวะ
ขึ้นยังไงวะตอนแรก
ทำตัว
ทำ
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใจใจแต่สตอเบอแล แอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอแล ไม่ใช่สตอเบอรี่
เราร้องได้แค่นี้นะคะ
ค่ะ
บัวบัวบัวหน้ากันแล้วกันนะคะ
มันเป็นตัวสั่งกระดอลูกบ่รอแต่ว่าพี่เราใจตาหัวจะบ้าแล้วไม่อยู่กับอาย
ผัวบอกเราใจป้าใช่ป่ะ
สบาย
อ่าเราก็รอได้แค่นี้นะคะต่อไป
ยัง เลยมีจริง เห็นแล้วคือคือไปหอตีหา ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใจมา
ไปยังแล้ว
นั่นพ่อพบหน้าแล้วเป็นหนูแท้ๆ
ช้าๆ
คำว่าคำสั่งว่าทุกวันป่า
<laughs>
และอ้างหัวใจแค่ดู หัวขาจะมามาเป็นจังซี่
หัวขาด
หูใจสติหูใจพันละยา
แต่คุณเขามาเอาใจแค่ละคิดไป
ขึ้นไปขึ้นมา
ป่าหัวจะบ้า
ควบฟ้ากับฟ้าซะสู
ป่าสบาป่าสบา
แต่เขายังไม่มีแฟนกันสักคนครับอยู่ตรงนี้
แต่เราร้องเพลงนี้เผื่อไว้พวกเรา
มาเลยค่ะไว้ เด็กอิง
สมาคมโซซ่า
เดี๋ยวตอนจบตอนจบค่อยบอก
ไม่ไม่ หมดใจใช่ไหมฉันไม่ต้องถามเธอก็ได้
งานโตสด
ก็เพราะเธอนั้นทำให้ฉันเห็นทางการกระทำเธอไม่เคยพูดว่าไม่รัก
งานโตสด แกจะหัวเราะทำไม
เธอเป็นฉันหลายสักวันแต่อาการของเธอไม่ทำบอกดังเหลือเกิน จะไปที่ไหนก็ไม่มีฉันเดินข้างๆพูดจงพูดจากันแต่ละครั้งมันดูมันเหมือนก็ต้องยอมรับความเป็นไปทางสุดท้ายที่ต้องเผชิญคือปล่อยมือและยอมให้เธอได้เดินออกไป
ค่ะครับ
คนหมดใจหลังให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตาย
ไม้สวยไหมคะ
ไม่ว่าจะทำยังไงก็ฟื้นขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วจากวันนี้ สิ่งที่ฉันต้องทำให้ได้
ว่าจะเดิน
คือจำใจว่าต่อไปจะไม่มีเธอ
เอาเงียบ
เขาเด็กน้อง